สมจัน ซาวด์บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง 0650945779 คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาดู มารีวิวนะครับมาดูสินค้าแต่ละชิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Cross นะครับ Cross DPX นะครับเป็น EQ นะครับสไลด์สั้นสไลด์ยาวเป็น mix นะครับเป็นปลั๊กไฟเป็น power amp นะครับ เอามาดูราคาแต่ละชิ้นกันนะครับ ตรงนี้เป็นสินค้ามือ2นะครับเป็น Cross DPX นะครับรุ่น 223 XL นะครับตัวนี้เล่นสองทางได้นะครับ เป็น Cross Analog 2 ทางนะครับ แล้วก็มี EQ NPE นะครับ เป็น EQ สไลด์สั้นนะครับ แบ่งได้เป็น 2 ช่องนะครับ มีสวิตช์เปิดปิดนะครับ มีเลเวลซ้ายขวานะครับ เป็นโมเดลรุ่น EQ รุ่น-15 นะครับของ NPE นะครับ ด้านหลังก็ เป็นแบบ jack phone นะครับ สัญญาณเข้านะครับ แล้วก็สัญญาณออกนะครับ ราคา 350 บาทนะครับ แล้วก็เป็น Cross DBX 223 XL นะครับ ราคา 950 บาทนะครับ 2 ตัวนี้นะครับ รวมส่งก็บวก 100 บาทนะครับ แล้วก็สินค้ามือสองก็ยังมี ตัวนี้เป็น Sound Base นะครับ Effect แท้นะครับ ก็ขายตามสภาพเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้เช็คนะครับว่า ปกติไหมนะครับ เป็น Sound Base นะครับรุ่น MGP 6X นะครับของ Sound Base แท้นะครับ Effect แท้นะครับ มี 6 ช่องนะครับโมโน 6 ช่องโมโนนะครับ <laughs> มีเอฟเฟกมี 1 2 กรุ๊ปมีไลน์นะครับ มี LR นะครับ มี USB มี Bluetooth นะครับ แต่ว่าตัวนี้ ไฟหายไป1ดวงนะครับ 1 หลอดนะครับ ทีนี้มาดู สินค้ามือหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น mix Yamaha นะครับตีแบน Yamaha CT60S นะครับ ราคา 2,390 บาทเท่านั้นนะครับ มี Echo มี Bluetooth มี USB เหมือนกันนะครับ มี 6 ช่องไลน์ ขาเข้านะครับ แล้วก็ปลั๊กไฟนะครับ ราคานี้ ปลั๊กไฟตัวนี้นะครับ ราคาก็ อยู่ที่ 1,550 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นปลั๊กไฟคอมสันนะครับ หน้าจอดิจิตอลนะครับ มีบอกโวลต์บอกแอมป์บอกความถี่นะครับของกระแสไฟฟ้านะครับ และก็EQ นะครับ BSS นะครับ งานก๊อปเกรดพรีเมียม มี 31 สไลด์นะครับ มี volume ต่างๆนะครับ เยอะเลยนะครับ เอาถือว่า ไปปรับ กันแบบจุใจกันเลยนะครับ BSS หน้าเขียวนะครับ ตัวนี้เป็นปริ้นข้างในนี่เป็นตัวยืนนะครับ เป็นงานเกรดพรีเมียมนะครับ หรือว่างานก๊อปนะครับ ราคา 2,990 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้รวมจัดส่งเลยนะครับ ทีนี้ power amp นะครับของ NTS นะครับ CS2200 นะครับสภาพแบบเดิมๆดึบๆดึบๆนะครับใช้งานปกติครับตัวนี้ครับ 18 ข้างละ 3 ได้นะครับเล่นได้ตามข้อมูลมานะครับโหลดได้ถึง 8 โอห์ม 4 โอห์ม 2 โอห์มนะครับ ตัวนี้ ค่าตัวยังไม่เปิดนะครับขออนุญาตเช็คข้างในก่อนนะครับขออนุญาตเช็ดฝุ่นขัด สนิมออกก่อนนะครับเพราะว่าเดิมซะเหลือเกินนะครับแต่ว่าทดลองแล้วใช้งานปกติไฟทุกอย่างนะครับระบบทำงานโอเคนะครับ ท่านผู้ชมสนใจสินค้าชิ้นไหนก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับไม่ว่าทางเพจ Facebook สมจันทร์ซาวด์บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับหรือว่า เบอร์โทรศัพท์ 0650945779 นะครับอันนี้ 950 บาทนะครับอันนี้ 350 บาทนะครับ EQ แล้วก็ Cross 950 นะครับส่วน Mix ก็ ซาวเวสแท้นะครับเอฟเฟกแท้ ยังไม่ได้เช็คนะครับสินค้าเพิ่งมาถึงนะครับนี่ก็สินค้ามือหนึ่งนะครับ 2,390 บาท ปลั๊กไฟ 1,550 บาทนะครับ สินค้าเตรียมสต็อกไว้นะครับ EQBS นะครับ 2,990 บาทเท่านั้นนะครับตัวนี้เป็นเกรดพรีเมียมนะครับหน้าเขียว นะครับ อ่ะ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับ